มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ๊สชวนชื่น พร้อมผู้ใจบุญ ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับชาวบ้าน ไม่หยุดช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากวิกฤตโควิดนะคะ ล่าสุดค่ะสองสามีภรรยาตลกชื่อดังแจ๊ส ชวนชื่น และแจนภรรยาร่วมกับผู้ใจบุญช่วยกันสมทบทุน จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนบ้านให้ครอบครัวละ ห้าร้อย บาท พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะคะว่า ช่วงนี้แจงและแจ๊สเข้าใจทุกๆครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ หลายครอบครัวยังมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆ ทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ แจงและแจ๊สพิพัฒน์คุณออนอุมาจึงอยากจะช่วยแบ่งเบา ตามกำลังที่พอจะช่วยได้ค่ะ ด้วยการมอบเงินให้กับชุมชนต่างๆ ครอบครัวละ ห้าร้อย บาท อาทิชุมชนวัดพุทธบูชา วัดโพทอง วัดโพแก้ว วัดบางกระดี วัดทุ่งครุ วัดศรีสุข ครอบครัวประชาอุทิศ ข้างมอบางมด บ้านเช่าหน้าโรงเรียนบางมดวิทยา แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าต่างๆค่ะ โดยพี่พัฒน์นะคะได้ทำบุญไปครั้งก่อน ห้าหมื่น บาท แจกไปก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่งร้อย ครอบครัวนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะครอบครัวของเราได้นำกล้องออกมาประมูล โดยคุณออนอุมานะคะได้ประมูลมาเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท เพื่อนำไปช่วยเหลือครอบครัวต่างๆ ซึ่งทางพี่พัฒน์ได้สมทบมาให้อีก สองหมื่น นะคะ รวมทั้งหมดของโครงการนะคะ จบไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ช่วยเหลือไปได้ ห้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือนค่ะ จริงๆมีรูปเยอะกว่านี้แต่ว่าลงไม่พอถึงทุกบ้านทุกหลัง อิ่มใจผู้รับ อิ่มใจผู้ให้ สู้ๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ